นะครับก็ถือว่าโอเค นะครับถือว่าเก่งเหมือนกันนะครับ นี่อย่างสายนี้นะครับก็ทำมาเองระวังเด้อจีนระวังปั๊มติ๊กหักเด้อ อ่ะเหยียบอ่ะเร่ง เหยียบดู อ่ะยัง อ่ะนี่ก็ตั้งคลาสนะครับ เออล็อกเลย ชึบ นั่นเลยลูก โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเหยียบดูถอยหลังก่อนจีนถอยหลังก่อน อ่าคลาสนะครับจะต้องไม่แน่นมากนะครับถ้าแน่นมากนะครับก็จะเป็น ก็จะยันนะครับเบามากก็จะไม่อยู่ต้องพอดีพอดีอ่าอันนี้นะครับพอดีพอดี อ่ะไหนลองลองเหยียบคลัตช์ดูทีน อ่ะเร่ง เอออ่ะโอเคนะครับ อ่ะลองดูซิ อ่ะตันไม้ มันหมดหรือเปล่าอ่ะยัง บิดเลยปรืดเลยลองดู อ่าถือว่าโอเคนะครับ
ยกล้ออย่างเดียวเลยว่ะ แรงด้วย
อ่าโอเคใส่ขาตั้งคู่ให้ดูหน่อย โอ้เสียงนิ่มเลยนะครับ นี่ระบบคลาสนะครับหายเงียบเลยนะครับไม่ดังนะครับ อ่าโอเคนะครับเคสนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
แล้วก็ก็เขาจริง
อ่ะเรามาต่อกันนะครับวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ สิบนะครับ วันพุธนะครับวันนี้ใช่ไหมทีน วันนี้วันพุธที่สิบนะครับอ่าอีก สองสาม วันนะครับก็จะสงกรานต์แล้วนะครับอ่าพยายามเร่งคันนี้ให้มันเสร็จนะครับ เมื่อวานก็ ประกงประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ จัดประกอบนะครับชุดไฟบงไฟเบอร์ยูบงยูบอกให้มันเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็น่าจะแล้วเสร็จนะครับ อ่าก็แก้ไขกันมา เกือบสองเดือนนะครับพอดีนะครับผม อ่าเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้หน่อยสิทีน นิดหนึ่งแล้วช่างแป๊บหนึ่งแล้วอ่า อ่าเดี๋ยวขอฟังเสียงนะครับตอนเช้ายังไม่ได้สตาร์ทเลยฮึร อ้าว อ้าวไม่ติด อ้าวไม่ติด อ่า เรือนใหญ่นิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมจูนให้ใหม่เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยนะครับนี่โอเคไหม อ่า อ่าเงียบกริบ อ่าโอเคนะครับเรียบร้อยส่งงานนะครับผม